สบายดี
ครับ
สบายดีนะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องครับผมผมพูดเป็นภาษาไทยก็ได้นะฟังรู้เรื่องเนาะ
โดย
ครับ ตอบตอบเป็นภาษาลาวก็ก็ก็
โดยโดยโอเค
ครับครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้นะครับ เป็นไงครับไฟต์นี้มันเป็นไปตามที่เรา วางแผนไว้หรือเปล่าครับ
วางไว้ แต่ที่ค่ายแล้วแล้วครับแต่ลูกพี่อาจารย์โต้งวางแผนว่า เขาจะได้เข้ากลับมาแบบมวยสไตล์แบบเตะขาต่อยหมัดเราต้องบล็อกหมัดแต่ว่าเราต้อง เราต้องเร็วกว่าเขาเราต้องมั่นแบบมั่นแบบว่าแบบแม่นยำกว่าเขา
ก็คือพยายามที่จะบล็อก
พยายามบล็อก
บล็อกอาวุธเขา
บล็อกโต้บล็อกโต้ครับ
ผลการชกมันจบมาอย่างนี้เป็นเป็นไปตามที่คาดเลยหรือเปล่าครับ
ตามตามแบบตามที่คาดไว้ครับ
ครับ
ตามตามที่คาดไว้
แล้วตอนประกบขึ้นมาเจอเขานี่เป็นไงครับเรามีความกังวลหรือว่า หรือว่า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 มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับผมผมแบบแบบสบายสบายใจแบบไม่กดดันไม่เครียดไม่อะไรครับ แบบ ขึ้นไปมีแต่ว่ามีแต่ขึ้นไปขึ้นไปเวทีมีแต่ว่าเต็มที่เราต้องต้องทำหน้าที่ให้เราดีที่สุดแพ้ชนะไม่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 สำคัญครับขอแต่เราเต็มที่ชกให้มันให้เลือดเต็มที่ครับ
ก็คือจุดมุ่งหมายคือโอเคชัยชนะอาจจะเป็นเรื่องรองนะแต่อยากจะทำให้มัน
ครับ ครับ ครับ
entertain ที่สุด
ครับออกมาแบบสวยงามแบบนี้ครับ
แล้วระหว่างเกมการชกเกมการชกรู้สึกจะจบในยกที่ที่หนึ่งนะใช่ไหมครับเอ่อระหว่างเกมการชกนี่เป็นไงครับเราเราบาดเจ็บอะไรบ้างไหม
ไม่ครับไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บเลย
ใช่ครับ
ก็คือแทบจะไม่ได้แทบโดนโดนอะไรของเขาบ้าง
โลนโลนหมัดโลนเตะครับผมแต่ว่าพี่เขาอาวุธหนัก หนักเหมือนกันครับเตะเตะหนักเหมือนกันแต่ว่าเราก็ พยายามเราเขามีลูกเตะขาใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องพยายามต้อง ต้องแบบเข้าติดติดจะจ้อไว้เพื่อเขาเตะมาเราก็พออะไรบวกกับเขาบวกหมัด
หลังจากไฟนี้หลังจากวันนี้เราจะถูกจารึกว่าเป็นนักชก ชาวชาวลาวนะฮะ คนแรกในประวัติศาสตร์ที่ชนะในวันลุมพินี เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกแบบดีใจที่ว่าได้มาซก วันแชมเปี้ยนชิพครับ ก่อนแรก ผมก็เป็นคนลาวของ ของแรกที่คนแรกที่คนแรกที่เข้ามาในวันแชมเปี้ยนชิพครับ
แรก ครับแล้วก็ชนะด้วย
ครับดีใจมากครับดีใจจะพูดไม่ออก
และที่สำคัญมันจบแบบ แบบเราได้โบนัสด้วย
ใช่ครับแบบผมก็ แบบดีดีใจที่ว่าผมได้โบนัสที่แบบว่า ผมก็ไม่เคยจับเงินแบบเยอะได้ได้ได้เงินเยอะได้โบนัสไปต่อยทุกครั้ง
อันนี้ต้องขอโทษด้วยครับผมถามในฐานะคนไม่รู้นะ
ครับ ครับ
เงินรู้สึกโบนัสที่เราจะได้เป็นเงินเป็นเงินไทยนะ
ครับเงินไทย
จำนวนสามแสนห้าหมื่นบาทถ้ามันแปลงเป็นเงินลาวในประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ เอ่อสามสามแสนประมาณ ร้อย
โอ้หลักหลักร้อยล้านเลยเหรอ
ร้อยสองร้อยอะไรประมาณนะครับ สองร้อยกว่า
เป็นเงินเป็นเงินที่ เป็นเงินไม่น้อยเลย
ครับ
เป็นเงินไม่น้อยเลย
สองร้อยกว่าครับสองร้อยกว่าประมาณ
ร้อยกว่าแล้วพูดถึงนี่สองร้อยล้านที่เราไปเนี่ยเราได้มาเนี่ยมีแผนในการบริหารยังไงบ้างครับ
ก่อนก่อนแรก ว่าแบบ ครอบครัว ท่านแบบฐานะครอบครัวจนครับแบบ ไม่มีตังค์ แบบไม่มีบ้านไม่ พ่อแม่ก็ ทุกข์ทุกข์แบบไม่มีเงินไม่มีอะไรครับ
ก็คือยากจนเนาะ
ครับยากจน
ครับ
คันว่าผมได้เงินกันนี้ไปผมก็ไป สร้างบ้านให้แม่ให้ เมียลูกเต้าเลี้ยงเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกนะครับ
เพราะตอนนี้มีภรรยาแล้ว
มีแล้วครับผม
มีลูกแล้วด้วยกี่คนครับ
ครับคนคนหนึ่งครับ
เรามาต่อยในเมืองไทยเนี่ย ประมาณกี่ครั้งแล้วครับ
ผมผมต่อย เยอะอยู่ครับอยู่เมืองไทยต่อย
หลักถ้านับเป็นปีประมาณกี่ปีครับ
ประมาณประมาณ ประมาณสามสี่ปีแล้วก็หลังโควิดกันแบบ ไม่ทันเข้ามาครับ
คือคือตอนที่มันมีโควิด
โควิด ครับ
ตอนนั้นเรายังไม่มา แต่พอหลังโควิดแล้วเราเริ่มเริ่มมาป่ะครับอันนี้อันนี้เป็นไปตามนี้ป่ะครับ
ครับ ไม่ครับ
หรือว่าก่อนโควิดแล้วเรา
โคโควิด ไม่ทัน ได้มาครับผมมาต่อยลุมพินี ต่อยลาดดำเนินต่อยซ่องแปดครับต่อยอยู่ประเทศกัมพูชาเรือนซ้ายกัมพูชาด้วยครับ
อืม อ๋อเคยไปต่อยที่
ครับ
กัมพูชาด้วย
ไปต่อยด้วย
โทษทีตกหล่นไปหน่อยครับลูกเราหนึ่งคนผู้หญิงผู้ชายครับ
ครับ ผู้หญิงครับชื่อมีนาครับ
น้องมีนาอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ครับ อายุสามขวบครับ
เอาจริงๆแล้วพวกเราค่อนข้างจะรู้จักลำน้ำโขงน้อยมาก
ครับ
อาจจะถามเกี่ยวกับเรื่อง ประวัติส่วนตัวอะไรนิดๆนะฮะ
ครับผม
อย่างเราตอนอยู่ที่อยู่ที่ลาวนะฮะเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุแต่ แปด แปดแปดปี
แปดขวบ
ครับแปดขวบ นี้จากพ่อจากแม่มา อันนี้จากพ่อจากแม่มามาอยู่เวียงจันทร์ครับ
อือฮึ
อยู่เวียงจันทร์
อือฮึ
เติบโตอยู่เวียงจันทร์
ครับ
ตัว
หนีนี่หนีนี่ในความหมายคือ
ไม่ ออกออกจากพ่อจากแม่มาออกจาก
อ๋อไม่ได้อ๋อ อ๋อ
ออกออกจากพ่อจากแม่มามาหาเงินครับ
มาหาเงิน
หาเงิน การเรียนการอะไรก็ไม่สูงครับการเรียน
ครับ บ้านเกิดอยู่ที่แขวงอะไรครับแขวงหรือเมืองอะไรครับ
เมืองโขงแข้งจำปาสักครับ
อ๋อเมืองโขงเมืองโขงแขวง
ครับ เมืองโขงครับ
แขวงจำปาสัก
ครับ
นะครับแล้วเราก็มาอยู่ที่ที่เวียงจันทร์
ครับ
มาอยู่ที่เวียงจันทร์เป็นไงครับเริ่มหัดมวยเลยไหมฮะหรือยังไงครับ
เริ่มอัดมวยแบบเริ่มสอนมีเทรนเนอร์ทางลาวสอนแบบ
ครับ
สอนมาต่อยไปแถวบ้านนอกบ้านอันนี้บ้างครับต่อยไป แบบต่อยไปเรื่อยๆครับ
อือฮึ
จัง ทุกทุกวันนี้จะมาไล่มาทุกวันนี้ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะไล่มาไกลขนาดนี้ครับผม
คือการเดินทางมาต่อยที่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 เมืองไทยที่กรุงเทพถือเป็นเป็นอะไรที่มัน
ครับ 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 ไกลไกลสุดแล้วที่ครับ
ไกลสุดเลย
ไกลไกลสุดนะสุดแต่ว่าไกลสุดที่ว่า แต่ผมนะแต่คนอื่นไม่ผมไม่นะครับแต่ว่า
อ๋อคือสำหรับเราแล้วมันมันมาไกลแล้ว
แต่ว่าผมมาครับสำหรับผมมาไกลแล้วสำนี้มาไกลสำนี้ครับ
ครับ แล้วตอนที่เราอยู่ที่เวียงจันทร์ตอนนั้นเริ่มหัดมวยยังครับ
หัดได้ครับหัดแล้ว
อ๋อเริ่มหัดมวยแล้ว
เริ่มหัดแล้ว ครับผม
ดูทีวีในเมืองไทยหรือว่าดู
ทีวีเมืองไทยครับ
เอาดูทีวีเมืองไทย
ครับรู้ผมมักรูก็เนี่ยผมมักรูรถถังครับพี่รถถังเขา
อันนี้อันนี้รถถังคือไอดอลคุณเลยว่ะ
ครับไอ้ผมครับ
ไอดอลคุณเลยไอดอลคุณเลยนะ
ครับ ครับ
สไตล์การชกนี่เป็นพอจะบอกได้ไหมว่ามันมันเหมือนได้ไล่แรงได้แรงบันดาลใจจากรถถัง
ใช่ครับเขาบ้าเขาเลือดอีกผมก็เริ่มแบบ บ้าเลือดของเขาอะไรครับ
อืมอืม
เขาผมผมพี่เขาผมก็ ขึ้นซกผมก็รู้ตลอดครับ
อืมอืม
ที่วันไหนที่พี่เขาซกผมก็รู้ตลอดรู้แล้วรถถังครับ
อืมคือรถถังเบอร์หนึ่งเลย
ครับ
มีคนอื่นไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีคนเดียวเลยนะโอ้โห
ครับครับคนเดียว
ไม่แบ่งใจให้ใครเลย
ไม่ไม่แบ่งใครคนเดียวเลยครับผมผมแบบนี่นะคนเดียวเลยผม
ครับ
ผมซ้อมครับซ้อมแบบเขาต่อยมันดูเดือดดีผมอยากไล่แบบเขาผม
อืม น้ำหนักที่เราชกในตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามห้าครับ
เฮ้ยคุณน้ำหนักเดียวกับรถถังด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับน้ำหนักเดียวกันนะ
น้ำหนักเดียวกันด้วย
ครับสามห้า
โอ้โห
ร้อยสามห้า
แม่ถ้าเป็นไปได้ไหม จะไปต่อยวันใหญ่อย่างเงี้ย สำหรับเราอะตอนนี้มันมาไกลเกินฝันอย่างที่เราบอกก็จริงแต่ฝันหรือเป้าหมายต่อไปเนี่ย คิดไหมว่าจะจะก้าวไปสู่รายการวันใหญ่ก่อนอ่ะ
คันเป็นไปได้คัน คันเป็นไปได้ คันบอสตีเพิ่นให้โอกาสได้ได้เข้ากับก็ไปครับไปครับ
อือฮึอือฮึคือก็อยากจะมีโอกาส
ครับ ยังมีโอกาสเข้าไปอยู่ครับคัน แล้วแล้วแบบแต่ไอ้นั่นนะครับ
มันก็สำหรับค่ำคืนนี้คงจะเป็นค่ำคืนที่น่าจะ พิเศษสำหรับ
ครับ
ลำน้ำโขงมากๆเลยนะฮะ
ครับ
คือเราสร้างประวัติศาสตร์
ตื่นเต้นมากๆเลยครับครั้งไปแรกครับพูดพูดไม่ออกเลยครับ
ครับ
คืนไปก็ตื่นเต้นเลยครับแล้วตื่นคนคนมันเยอะครับผม
แล้วก็ ครับ
ผมก็เป็นคนขี้อายด้วย
ก็
<laughs> ขี้อายด้วยตื่นเต้นนะครับผมคนขี้อายแต่เล็กแหละ
ครับ ครับก็เป็นคืนพิเศษสำหรับเรามากๆอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆทางฝั่งทางฝั่งประเทศลาวนะฮะแล้วก็ทางฝั่งเมืองไทยด้วยครับ
ครับ ครับ ผม นั่นพี่น้องชาวชาวลาวเด้อฝาก ฝากติดตาม ดำดำดำน้ำโขงเนี่ยเด้อครับพี่น้องชาวไทย ชาวไทยกับเออ ชาวลาวกับเป็นพี่น้องไอ้น้องกันนะครับ ฝากร่วมฝากเสียผมเนี่ยติดตามผมในเด้อครับ ถึงว่าผมจะว่าไทยแต่ว่าผมก็ ไอ้นั่นนะครับ
ครับขอบคุณมากครับเราจะเรียกว่าเป็นรถถังจากฝั่งโขงได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
รถถังลาวได้ไหมครับ
<laughs> ได้ ได้ได้
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับผมครับ
อ่าอย่าเพิ่งไป